ต้นปีบ เป็นพันธุ์ไม้พระราชทานเพื่อปลูกเป็นมงคลให้แก่จังหวัดพิษณุโลก ชื่ออื่นๆ กาสะลอง กาดสะลอง เป็นไม้ต้นผลัดใบ สูง 5-25 เซนติเมตร เรือนยอดเป็นพุ่มทึบ กิ่งมักหักห้อยลง ลักษณะของเปลือกมีสีเทาเข้มถึงน้ำตาลอ่อน หยุ่นคล้ายไม้ก๊อกสีเทา แตกเป็นร่องลึกไม่เป็นระเบียบ ลักษณะของใบเป็นใบประกอบรูปขนนก 2-3 ชั้น ออกตรงข้ามแผ่นใบย่อยรูปไข่ หรือรูปไข่แกมรูปหอก ปลายเรียวแหลม โคนมนกลม ขอบจัก ลักษณะของดอกเป็นดอกสีขาว กลิ่นหอม ออกเป็นช่อที่ปลายกิ่ง กลีบดอกเชื่อมต่อกันเป็นหลอด บานปลายรูปแตรกว้างประมาณ 2 เซนติเมตร ลักษณะของผลเป็นฝักแบนและตรง แตกเมื่อแห้ง มีเมล็ดเป็นจำนวนมาก การนำไปใช้ประโยชน์ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับกันอย่างแพร่หลาย เพราะเป็นไม้ให้ร่มและมีดอกสวยงาม เนื้อไม้สีเหลืองอ่อนใช้ทำเครื่องเรือน เครื่องประดับบ้าน รากเป็นยาบำรุงปอด รักษาวัณโรค เปลือกทำจุกก๊อกขนาดเล็ก ดอกนำมาสูบแก้หืด